เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ OverTopup ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน และชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ พวกผมซีลอดและ Ragnarok Origin ครับ วันนี้เนี่ยผมเข้ามา test Hunter แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีคนพูดคุยกันเยอะมากเรื่องของธนู Hunter ที่มันค่อนข้างที่จะแรงขึ้น โอเคแหละคลาส3มันกำลังจะมาแล้ว แต่ว่าไอ้ธนูใหม่เนี่ย ที่เขาบอกนกมันแรงขึ้นมหาศาลเนี่ย ก็ผมก็ยังไม่ได้ test ถูกไหมเดี๋ยวผมก็เพิ่งมา test เดี๋ยวเรามาเทียบกันชัดๆเลยนะครับ นี่ เริ่มเข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้เข้ามาตรงประเด็นไม่มีแบบว่าลีลานะ เพราะว่า มันใกล้เข้ามาแล้วนะคลาส3ก็เดี๋ยวรีบ test ก่อนไม่รู้ว่า Hunter จะมีการ buff หรืออะไรยังไงนะ ตอนแรกเนี่ยก็จะไป Knight ใช่ไหมแต่ว่า เฮ้ยมีการ nerf หอกแล้วนะ เพราะมันแรงเกินไปอ่ะแต่มันก็คือสมดุลแหละทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้มันแรงจริงๆ มันแรงจนแบบใครก็ต้องย้ายไปอ่ะนะครับ แต่ทีนี้ นี่เป็นสัญญาณหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูตอนคลาส3มาดูก่อนนะครับว่าเฮ้ย ธนูซีซั่น2กับซีซั่น1เนี่ยผมเทียบต่างกันขั้นเดียวแล้วกันนะจะได้เหมือนกับคลิปที่ผม test Knight ให้ดูว่าหอกต่างกันขั้นหนึ่งมันแรงต่างกันยังไง ก็ แต่จริงๆธนูมันดีกว่าเยอะนะ แต่ผมจะ test ให้ขั้นเดียวพอ เพราะว่า damage 386กับ385เห็นไหมครับ ทุกอย่างใกล้เคียงกันมากๆ ก็เลยเอาธนูนี้แหละมา test นะครับ มาดูที่ความสามารถ ของการนกออกที่เป็นสายยอดฮิตก่อนอ่ะสาย ADL นะครับ สาย ADL เนี่ย คือ Trigger เนี่ยหรือการนกออกเนี่ยเพิ่มจาก 5% เป็น 6% อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าบวก 6 อันนี้ มันเหมือนเดิมนะครับ stack นกความแรงเหมือนเดิมพอบวก 10 ทุกๆ5 lug นกก็ออก 1% เหมือนเดิมนะไม่แตกต่าง แต่ถ้าพอบวก 15 ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ นกนะครับจะคิแน่นอน 100% เหมือนตัวเรานะครับและ โอกาสที่ทำคิเนี่ยจะแรงขึ้น 30% กับ 35 เอาละเริ่มคิแรงขึ้น 5% แล้ว เท่านั้นยังไม่พอ ด้านล่าง จากเดิมที่คิดเอา P damage หรือ damage bonus รวมถึงขนาดกึ่ง เผ่าต่างๆหรือธาตุต่างๆเนี่ย จากเดิม 40% เป็น 80% เอาแรงขึ้น 40% มันแรงขึ้นแค่ไหน test กันเลยนะครับแน่นอนว่าผมอยู่ที่ตีดาบรออยู่แล้ว test เอาเบาก่อนดีกว่านะครับเอาเบาก่อนดีกว่านะแน่นอนว่าการ test เนี่ยผมต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่า
I'm an assistant to my
เราจะต้องใส่การ์ดขนาดกับเผานะ จะไม่ใส่งูนะครับ โอ้โห NPC พูดยาวเหลือเกินนะ นี่ผมเพิ่งงัดออกมา test ให้ดูเลยนะ เพื่อที่จะได้แบบว่าเอาที่มัน damage ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับเดี๋ยวเรา test เป็นขนาดใหญ่นะครับ เป็นขนาดกลางดีกว่านะขนาดกลางแล้วก็เป็นสตูปเป็น Moonlight ผมชอบ test Moonlight กันนะครับก็ test Moonlight นี่แหละ เดี๋ยวเมื่อกี้ NPC มันพูดดังเหลือเกินนะ ผมแบบว่าขอหรี่เสียง NPC แป๊บหนึ่งนะ เสียงดังดีเหลือเกิน นี่นะ ผมเปลี่ยนแล้วนะ ของอะไรช่างหัวมันครับ เราจะ test โดยใช้ Omni Clip ฮันเนี่ยมันจะมา test ไม่แกว่งไม่ได้แล้วเพราะมันนกมันออกมันอะไรมั่วซั่วหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมี Falcon Mark Dexterity เป็น Bloodthirst แล้วก็เป็น Falcon Affinity ที่จะบวกให้นกเนี่ยแรงขึ้นตาม Attack เรา 14% นะครับ ส่วนของไอ้พวกเนี้ย Berserk เนี่ย เดี๋ยวเราถอดออกให้หมดเลยนะเราถอดออกให้หมดเลย Starfall เราถอดออกมันยังแกว่งนิดหน่อย เราอยากเห็นเฉพาะเรื่องของ damage ของนกก็แหละ พูดตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะถอดพวกไอ้อย่างนี้ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วไป test กันนะ test เอาธนูนี้ก่อนนะป่ะเข้าไปที่ Training Ground หรือห้องกาลเวลาของพวกเรานั่นเองนะนี่บอสที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้เป็น Moonlight นั่นเองมาบอสสุดฮิตของเหล่านัก test บอสนะครับ pause Moonlight ก่อน นี่สัตว์เลี้ยงไม่มีบวก damage อะไรนะครับบวกไม่บวกไม่บวก ไม่ต้องบวกอะไร จะได้ damage ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เอาแค่ว่ามันต่างไหม การ์ดส่วนหน้าใส่ขนาดกลางให้เรียบร้อยก่อนให้มัน attack speed 500 นี่แหละใจความสำคัญนะใจความสำคัญคือ attack speed ผมต้อง 500 นะครับอ่ะเราจริงๆเราใส่นกฮูกอยู่2ใบอ่ะผมว่าผมถอดนกฮูกออกดีกว่า เพราะว่าถ้าใส่ฮูกปลอมเนี่ย damage แกว่งนะครับ Injustice ออกให้หมดเลยอ่ะเอาการ์ดออกให้หมดครับ นี่ผมตั้งใจ test ให้ทุกคนจริงๆนะ ก็เอาแบบนี้นะครับ ลูกธนูแน่นอนธนูน้ำถูกไหมครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเพลงมันดังนะ ถ้าเพลงเบาไปดังไปพิมพ์บอกด้วยนะครับ เอาล่ะ เราก็มาเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอยิง test ความเร็วในการโจมตี buff ให้เรียบร้อยก่อนนะนี่ buff ให้เรียบร้อยนะครับ Attack Speed 480 ยังไม่ถึงนะ เราก็จะกินยา กินยาเอจิธรรมดากินยาเอจิ1นะครับ ดูซิว่าถึงไหมถึง500แล้วนะครับ ถึง500แล้ว เราจะ test อย่างนี้แหละนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเราเริ่มจากธนูอันเก่าก่อน ธนูเป็นธนูเห็นไหมธนูนก แล้วก็เป็นอันแรกก็คือดอนโบนะครับ เป็นธนูสีแดงนะเซตเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่กันให้เรียบร้อยก่อน จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบไว้วิงนะ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่า Attack Speed จะถึงหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้มันจะบวก crit damage ด้วย แล้วก็ มาดูนะครับ ถึงชิวนะครับ เรามาดูว่า damage เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะ test ทั้งหมดเนี่ย30 วิเท่ากับคลิปก่อนเลยนะครับ คลิปก่อนเลยก็ เรามาดูกันนะว่า Attack Speed 500 ค่อยนับ เช็คปุ๊บ500 500 เริ่มนับได้ reset ปุ๊บดู 30 วิครับสำหรับธนูแรก test ธนูละ 2 ครั้ง เพื่อที่จะได้เป๊ะที่สุด นะครับ ธนูแรก วินาทีหนึ่งเนี่ยโอ้ อยู่ที่ประมาณ7ล้าน5 7ล้าน6นะครับ ถ้าเป็น ID ก่อนหน้านี้ผมจะยังไงก็ต้อง10เกิน10ล้านอยู่แล้ว แต่ว่านี้เรา test เพื่อที่จะเป็น ID ที่เราจะเล่น Hunter ไปถึงไหน ผมยังไม่รู้ว่า patch class 3มาผมจะได้เล่น Hunter ต่อหรือเปล่า เดี๋ยวว่าอีกที โอเค หยุดนะครับ 30 วินาทีแรกอยู่ที่ 7.7 8 7.28 อ่ะ7,280,000นะครับ ก็ ทักหอน้องตัวเองซะ 7.28 ครั้งที่ 1 นะครับ ครั้งที่ 2 ครับ buff ให้เรียบร้อย เช็ค Attack Speed 500 เริ่มได้ ครั้งที่ 2 นะครับ มันประมาณนี้แหละนะ แต่เนี้ยมันอันเบาไง เดี๋ยวทุกคนดูว่าอันใหม่เป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ damage มันจะแกว่งไปแกว่งมาเพราะนกอะนะ แต่ว่า พอครบ 30 วิเดี๋ยวเราดูครับ นี่ อีก 8 วิสุดท้ายฮะ เท่าไหร่ครับ 7.13 อ่ะมันก็ประมาณนี้แหละครับ มันก็คือพูดง่ายๆว่า ไม่แกว่งมากนะครับ ไม่แกว่งมาก 7.13 โดยประมาณ ก็คือห่างกันหลักหมื่น นะหลักหมื่น ทีนี้ ได้เวลาละ ดูธนู TOC 2 ที่ทุกคนแบบว่า กรีดการ์ดกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราย้ายตีบวกให้เรียบร้อยย้ายฟรีนะทุกคน
ข้าจะคอยช่วยอาจารย์ของข้า
test ได้ตามสะดวกเลย
เจ้า ก็อย่าลืมโอนย้ายการขัดเกลาบนอุปกรณ์ก่อน
ใส่เป็น เรียกว่าสตูปเหมือนเดิมแล้วก็เหมืองนะครับ เพื่อที่จะยิงขนาดกลางได้แรงที่สุด แล้วก็ damage ไม่แกว่งด้วยนะสองอันนี้ ไป เข้าห้องกาลเวลาได้ครับ hunter sniper ทั้งหลาย เปลี่ยนธนูแล้วแรงขึ้น จริงไหม แค่ไหน มีคน test ในกลุ่มกันแล้ว แต่ว่าอันนี้ผม test ให้ดูเป็น damage แบบหลักๆเลยนะครับ ธนูเดิมของทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ กด buff ให้เรียบร้อยก่อน เวลา buff เนี่ย buff เลย เพราะว่าเดี๋ยวมันไปหายกลางทางเราไม่ได้นับไงใช่ไหม อ่ะยิง เดี๋ยว reset บอสใหม่เดี๋ยวมันตายครับ ยิงเช็ค Attack Speed 500 เท่ากัน กด Reset ดูครับแค่เปลี่ยนธนูเลย แค่เปลี่ยนธนูเลยครับ damage เมื่อกี้ 7.2 ประมาณ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ ไปแตะ 10 ตลอดแล้ว ยังไม่ทันถึง 30 วิเลยนะเดี๋ยวดูครับ เรียกว่า buff hunter กันแบบตรงๆอะมันจะตายก่อนอยู่แล้วเนี่ยนะ Moonlight เนี่ยจะไม่ถึงอยู่แล้ว โอ้โห 90 เอาง่ายๆเลย Moonlight ตายก่อนอะอยู่ที่มัน 10 ล้าน 9 ล้าน 10 ล้าน เดี๋ยวผม test ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ผมคงไม่จะต้องใช้ <laughs> ไม่ต้องใช้แบบว่ายิงดูเลย กด reset เลย ไม่ต้องไปดูด้วยว่า 500 attack speed หรือเปล่า ทุกคนดูได้ตา ดูได้ตาของตัวเอง 10 ล้านแตะ 9 ล้านกว่า 10 ล้าน 9 ล้านกว่า 10 ล้านนะครับ 15 วิแรกก็ยัง 9 ล้านกว่าอยู่ แปลว่าแรงขึ้น 2 ล้านต่อวินาทีอ่ะ ถูกไหมเนี่ย 20 วิยัง 9.2 อยู่ ก็แปลว่ามันแรงขึ้นประมาณ 2 ล้านต่อวินาที แล้วเนี่ย 9.4.5 ปุ๊บตาย วินาทีสุดท้ายที่เราเห็นคือ 9.5 คือประมาณ 2 ล้านกว่าๆเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่ 2 ล้าน แต่ 2 ล้านกว่าๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่า เรียกว่าเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคนที่เล่น sniper อยู่ตอนนี้ แล้วก็ถูก boost ธนูมาให้อย่างเยี่ยมยอดเลยนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้กันได้ตามสะดวกเลยนะ ผมว่าดีมากๆนะ ดีมากๆ ก็ยินดีกับชาว sniper ด้วย ทีนี้เดี๋ยวคลาส3เนี่ยเรามารอดูกันอีกที แต่ที่แน่ๆ ตอนเนี้ยก็เล่นกันให้ฟินไปก่อนนะครับ แรงขึ้นแบบว่าเห็นทันตาเห็นเลย และยังไม่ทันได้ใส่การ์ดที่มันเป็นสาย ADL ต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่ามอสมันจะตายก่อนเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นนี่ที่ยังไม่รวมออกตัวใหม่นะ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าถ้าใครที่แบบว่าเป็นสาย sniper ADL อ่ะ สายคีหรือเล่นตัวสายคีเนี่ย ไอ้การ์ดไปเนี่ย ถ้ามีเงินเติมน่ะ ไม่ใช่ นี่ แรงขึ้นแบบเพราะอะไรมันถึงแรงขึ้น เพราะว่าการ์ดเนี้ยมันไม่ได้มีแค่เปอร์เซ็นต์คีเอ้ยติด double strafe เหมือนเดิม มันติดชัวร์เลย ถ้าคุณยิงคีซึ่งเมื่อกี้ก็คีกันอยู่แล้ว 0.5 วิคีปุ๊บ double strafe ติดทันที แล้วในอนาคตเนี่ย ถ้าสาย ADL จะไปต่อในคลาส3เนี่ย แล้วยังอยากจะเล่นเนี่ย ผมคิดว่าไอ้ skill Refine Double Strafe เนี่ย มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะออก 3 ดอก แล้วการที่ Orc Archer ใหม่มันออกถี่ขนาดนี้ มันอาจจะดีก็ได้ แต่ไม่รู้ไม่ได้ test แต่อาจจะดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองฝากไว้นะครับ บางทีก็จะอาจจะทำให้กำลังใจของคนเล่น sniper ดีขึ้นหรือเปล่า ยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่ามา test ให้แล้ว ชอบก็ฝาก Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ